ฝากถึง พี่น้องเพื่อนชาวนานะครับ ผมก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ ก็ วินเนอร์กรีนนะครับ ฉีดแล้วมันก็จะมีอะไรที่แปลกนะครับ ผมก็ชีวิตทำนามาอายุก็ขนาดเนี้ยเข้าห้าห้าสิบเราก็เพิ่งเห็นข้าวปีนี้มันแปลกนะครับ ผมก็ว่ามันดีกันทุกครั้งที่ทำมานะครับนะ
อืม
ในส่วนลึกๆตัวเองก็ว่าจะได้ได้ละเกียนกว่านะครับ แต่เราทั้งหมดมันมีสิบสามไร่
อืม
สองงานตรงเนี้ยนะ
ครับผม
ตั้งแต่ทำนามาก็มีปีเนี้ยมัน
อุ้ยดูรวงนะ
รู้สึกว่ามันมันแปลกกันทุกครั้งในความรู้สึกของผมก็ว่ามันจะได้น่าจะได้ไร่ละเกียนกว่าในความรู้สึกนะครับนะ
อืม อ๋อ
แต่มันยังไม่ได้เกี่ยวอันนี้แค่เพียงคำพูดนะครับ ผมจะเกี่ยววันที่ยี่สิบก็ฝากถึงพวกเราทุกคนนะปุ๋ยปุ๋ยวินโก ทีแรกผม
ลองพื้น
เฉลี่ยแล้วผมก็ใช้คิดไปเลยประมาณไร่ละยี่สิบห้าโลปุ๋ยวินโกนะประมาณนั้นนะ
อืมครับผมครับผม
แต่ยูเรียผมก็มีใส่นิดหน่อยครับทั้งหมดสิบสามไร่ยูเรียประมาณสองลูกนะครับสองลูกถึงสามลูกไม่ไม่ไม่มันจะไม่เกินไม่น่าจะไม่เกินนี้
อืม ครับ
แล้วก็ใช้ตัวนี้
วินเนอร์กรีน
วินกินเนี่ยสองครั้งนะครับ
อืม
ข้างข้างละสองร้อยซีซีนะครับก็ใช้สองครั้ง
อืม
ผมก็ดูไปเรื่อยๆมีมันก็ตอนฉีดปุ๊บเนี่ยข้าวมันจะ เขียวแบบธรรมชาติ เขียวเหลืองๆใบจะตั้งนะ
อืม อืม
โรคอะไรก็น้อย แต่มันจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงต้องระวังเพราะข้าวต้นมันใหญ่มันอวบ
อืม
ระวังหนอนกอนะครับ
นั่นก็ครับ
หนอนกอเนาะเราก็แต่
ดูดูลักษณะรวงดิคะเนี่ยเกสรจะออกตั้งแต่นี่ถึงปลายรวง
อืม
สวยมากเลย
อืม สวยเนาะ
ธรรมชาติอะมันก็ต้องมีบ้างเพราะมัน
ประทับใจไหมคิดว่าประทับใจไหมได้ขนาดเนี้ย
ก็ว่ามันดีก็ทุกครั้งที่ทำมาเนี่ยนะใจลึกๆก็ว่ามันจะได้ได้นะเพียนขึ้นไปอะมัน
อืม